เราก็จะมาเล่นเกม ฟรีไฟ วันนี้เราจะเล่น 4v4 เหมือนเดิม เดี๋ยวเราก็ โอเค โอ้ยทุกคน ทุกคนเนี่ยมันคือบั๊กพิเศษ คือบั๊กพิเศษมากเลยนะคะ เรากดไปหลายรอบแบบนี้ ไม่ถึง 1 วิคือได้เลย มาเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยเกมแรก
The true clash is upcoming between me and Horizon.
เรามาดูกันเลย ว่าเกมแรกใครจะชนะ เราวัดไปเลยฮะทุกคน เราไม่ต้องไปกลัว คนกันเองจะกลัวทำไมหรอ ทุกคนคิดว่า มันเริ่มแล้วทุกคน มันเริ่มออกลงแล้ว M500 เนี่ยมันออกลองแล้ว เดี๋ยวเข้าไปฝั่งนี้ เดี๋ยวเราให้มันเข้ามา เราจะดักเอง เราให้เข้ามากันก่อนนะทุกคน เราจะยิงให้ มันไม่เข้ามา ทุกคนไม่ไหวอะทุกคน เพื่อนเราตายไปแล้ว เราไม่อยากเสีย เกินเปล่า ทุกคน เพื่อนเปิ้ลว่าไม่ใช่ละ ยิงหัว ใช่เลย ใช่เลยใช่ปะ
Double kill. Triple kill.
เนี่ยทุกคนมันแปลกๆนะคนที่ใช้ MP500 เดี๋ยวรอ
Time to get some pizza and regroup.
ต่อไปน่าจะชนะนะเพื่อน บาย เดี๋ยวเรามาดูกันเกมที่สอง เป็นก็จะทำการเล่นเกมสักหน่อยนะ ต้องไปนี่ ยูซี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน
First blood.
แรกผ่านไป เฮ้ย จะเกินไปเปล่า คนที่ใช้ M500 มันเล่นโกงนะทุก คน ไม่ใช่นี่ง่ายไม่ใช่การเก็บตัว เขาดู เฮ้ย มันเกินไปแล้วนายคนเนี่ย มันทนไม่ไหวแล้วอะทุกคน
Double kill.
ตัดไปเกมต่อไปเลย มาตรงนี้เลย
First blood.
เล่นไป เล่นโปรเฮ้ย มันเกินไปแล้วนี่ คนเดี๋ยวพี่เมเปิ้ลจะไปจัดการ เปลี่ยนปืน เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน เฮ้ย คนนี้จะรายงานแล้ว ทนไม่ไหวนะทุกคน ต้องรายงานแล้ว เดี๋ยวไปรายงานคนนี้ นี่ไง รายงานแบบไม่รู้สาเหตุนะคะ
Time to get some pizza and regroup.
ที่บอกเลยอาถรรพ์มีจริง ซื้อปืนอันนี้ดีกว่า เล่นแล้วมันไม่ลุก เสียงนะทุกคน เสียงแบบไม่ค่อย ล้มกันเลย มีแน่นอนทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคน ไม่ชอบ
First blood.
ก็แพ้ตามเช่นเคย แต่เกมหน้าเราจะมาเล่นใหม่ เกมหน้าเดี๋ยวเราจะมาเล่นใหม่นะทุกคน ไปแล้ว